สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์มานำเสนอครับ ธาตุแท้ทิมทะลุวัง กับปฏิบัติการทิ้งตะวัน พิธาเผยธาตุแท้อีกหนบอกเข้าใจตะวันที่ป่วนขบวนเสด็จ แต่เมื่อถามหาความรับผิดชอบในฐานะนายประกัน กลับบอกไม่เกี่ยวกันแถมให้ทนายช่วยโบ้ยว่าไม่ได้เป็นนายประกันแล้วทั้งที่พฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาพิสูจน์ชัดว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่เมื่อโดนกระแสวิจารณ์อย่างหนักก็ชิ่งหนี ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเหมือนความรู้สึกช้า เวลาผ่านไปหลายวันค่อยออก action หลังนายกเรียกเข้าพบ ในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิหรือสนธิทอล์ก เมื่อวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้กล่าวถึงกรณีการก่อกวนขบวนเสด็จ โดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันทะลุวัง เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา โดยรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุถึงพฤติการว่า นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์โดยสารไปกับรถยนต์ยี่ห้อ MG รุ่น New MG3 สีขาว ทะเบียน 8 กไก่จจาน 1711 กทม มีชายไม่ทราบชื่อเป็นผู้ขับขี่ ไปบีบแตรรถยนต์ลากยาวระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจถวายความปลอดภัยภารกิจ 095 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีและตลอดภารกิจมีการปล่อยรถประชาชนร่วมในเส้นทาง พบว่ารถยนต์คันดังกล่าวบีบแตรลากยาวระหว่างขบวน 095 เสด็จผ่านทางร่วมต่างระดับมักกะสัน และขับรถยนต์ด้วยความเร็วเพื่อไปให้ทันขบวน 095 แต่เมื่อมาถึงบริเวณทางลงทางด่วนพหลโยธิน 1 อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่รถปิดท้ายได้สกัดกั้นไม่ให้รถยนต์คันดังกล่าวลงไปร่วมกับขบวน 095 ได้ จากรายงานดังกล่าวปรากฏคลิปโต้เถียงที่ตะวันทะลุวังอัดไว้และเผยแพร่เพื่อหวังกระแส แต่ปรากฏว่ากระแสตีกลับโลกโซเชียลก่นด่าตะวันกับเพื่อน ที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมและจงใจหาเรื่อง ตอนหลังเจ้าตัวจะออกมาโพสต์แถว่าไม่ได้ตั้งใจป่วนแค่ขับรถเร็วแต่ชั่วโมงนี้เชื่อว่าคงไม่มีใครเชื่อ เหตุการณ์ทั้งหมดชัดเจนว่า ถนนไม่ได้ปิด และในคลิปเห็นได้ชัดว่ารถคันอื่นๆ ก็ไปกันหมดแล้ว ยกเว้นรถที่ตะวันทะลุวังนั่งมา ปากอ้างว่ารีบ แต่แทนที่จะรีบไป แต่กลับจอดรถเถียงกับตำรวจพร้อมถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ ที่สำคัญเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องความเห็นที่แตกต่าง แต่ทุกประเทศมีมาตรการอารักขาถวายความปลอดภัยของผู้นำของประเทศ และโดยเฉพาะเป็นราชวงศ์ด้วย ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ยิ่งไปกว่านั้น ตะวันทะลุวังกับพวก ก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมท้าทายเพียงแค่นั้น เพราะในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตะวันกับพวกยังเปิดกิจกรรมทำโพลคุณเดือดร้อนหรือไม่กับขบวนเสด็จ ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน จนเกิดการปะทะกับกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน หรือคปปส.ซึ่งเป็นกลุ่มประชาชนรักสถาบัน ทำให้กิจกรรมทำโพลต้องยกเลิกไปโดยปริยาย การเคลื่อนไหวของตะวันทะลุวังและกลุ่มทะลุวัง ถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับการเมืองโดยเฉพาะพรรคก้าวไกล ที่เมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งจะวินิจฉัยว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกล ที่เอาการแก้มาตรา 112 มาเป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งโดยระบุว่าเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังสั่งการให้เลิกการกระทำเลิกการแสดงความคิดเห็นเพื่อให้มีการยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 อีกทั้งไม่ให้มีการแก้ไขมาตรา 112 ด้วยคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญถ้าอ่านอย่างละเอียดก็จะกระจ่างแจ้งว่าศาลไม่ได้วินิจฉัยเฉพาะเรื่องของการขอแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 แต่พิจารณาจากพฤติกรรมและพฤติการตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกล สมาชิกพรรคก้าวไกลย้อนไปจนถึงตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่รวมไปถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่มีพฤติกรรมชัดเจนว่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพอหลังจากเรื่องตะวันทะลุวังป่วนขบวนเสด็จ กระแสสังคมมีการต่อต้านแรงมาก โดยมีการขุดเรื่องราวย้อนหลังว่า นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกล ถูกถามหาความรับผิดชอบจากที่เคยเป็นนายประกันนางสาวทานตะวัน แต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธแบบไร้ความรับผิดชอบว่า เรื่องประกันกับการเคลื่อนไหวของตะวันเป็นคนละส่วนกัน ว่าแล้วก็ตีกรรเชียงเลี่ยงไปพูดเรื่องอื่น เผยธาตุแท้พิธาคนเฮงซวย วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นายพิธาให้สัมภาษณ์ถึงการกระทำของนางสาวทานตะวันว่า กังวลใจแต่เข้าใจ แต่เมื่อสื่อจี้ถามต่อว่า จะมีการยื่นประกันตัวกลุ่มเยาวชนคดีมาตรา 112 หรือไม่ เพราะในพรรคก้าวไกลก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย นายพิธากล่าวว่าเรื่องนี้ต้องแยกสิทธิ์ในการประกันตัว ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถูกสันนิษฐานว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อน ส่วนการอารักขาบุคคลสำคัญของประเทศก็เป็นอีกเรื่อง แต่การแสดงออกก็เป็นอีกเรื่องเช่นกัน อย่าไปผูกรวม สรุปความจากคำพูดของนายพิธาคือว่าเด็กก้าวร้าวเหล่านี้จะทำอะไร แดดดี้พิธาก็เข้าใจดี แต่พอมาถึงถามหาความรับผิดชอบในฐานะนายประกัน พิธากลับตีกรรเชียงว่าเป็นคนละเรื่องกัน ทางนี้ที่ผ่านมาตะวันทะลุวังเคยถูกจับกุมในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาแล้ว2 ครั้ง ครั้งแรก กรณีทำโพลติดสติกเกอร์เรื่องขบวนเสด็จที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 แต่ได้รับการประกันตัว ครั้งต่อมาถูกดำเนินคดีกรณีไลฟ์เฟซบุ๊กรอรับขบวนเสด็จบริเวณถนนราชดำเนินเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2565 และได้รับการประกันตัวเช่นกัน แต่ภายหลังถูกถอนประกัน ตะวันโพสต์และแชร์ข้อความในเฟซบุ๊กที่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 112 และมีพฤติกรรมขับรถเข้าใกล้พื้นที่รับเสด็จ วันที่ 20 เมษายน 2565 ศาลได้สั่งเพิกถอนการประกันตัวและนำตัวส่งเข้าทัณฑสถานหญิงกลาง ระหว่างนั้นตะวันอดข้าวประท้วงเป็นเวลา 37 วัน จนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อาสาเป็นนายประกันให้กับตะวัน และได้รับการประกันตัว โดยศาลสั่งให้นายพิธาเป็นผู้กำกับดูแลความประพฤติของจำเลย มีอำนาจในการว่ากล่าวตักเตือนและควบคุมไม่ให้จำเลยกระทำผิดเงื่อนไขของศาลอย่างเคร่งครัด หากมีการกระทำผิดเงื่อนไข ถือว่าผู้ร้องขอปล่อยชั่วคราวผิดสัญญาประกัน ในชั้นศาลนายพิธาเคยพูดไว้ว่าอย่างไรจำได้หรือเปล่า หรือวันนี้ไม่อยากจะจำได้แล้ว ศาลได้สอบถามว่า หากปล่อยตัวชั่วคราวตะวัน นายพิธาในฐานะนายประกันจะให้ความมั่นใจต่อศาลได้อย่างไรว่าจะกำกับดูแลจำเลยได้ นายพิธาตอบว่า ตนยินดีทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแล เพื่อให้ตะวันปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล จะทำหน้าที่คอยตักเตือนและดูแลตะวันเอง โดยพ่อและแม่ของตะวันยินยอมให้ศาลแต่งตั้งพิธาเป็นผู้กำกับดูแลของตะวันด้วย ศาลถามต่อว่า หากตะวันได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกไปแล้วและทำผิดเงื่อนไขของศาลอีก พิธาในฐานะนายประกันและผู้กำกับดูแลจะทำอย่างไร พิธาตอบว่า จะรับผิดชอบอย่างเต็มที่ตามที่กฎหมายได้ให้อำนาจรับรองไว้ นอกจากนี้ในเวลาต่อมาเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 นายพิธาถึงขนาดกล่าวยกย่องตะวันในสภาแบบเท่ๆว่า ทุกครั้งที่ผมไปหาคุณตะวันและคุณแบม ผมมองตาตะวันแล้วเห็นพิพิมพ์ลูกสาวของผมอยู่ในนั้น ยิ่งไปกว่านั้นวันที่ 5 เมษายน 2566 เมื่อสื่อออนไลน์ The People จัดงานประกวดผล 10 คนแห่งปีที่รับรางวัล The People Award 2023 โดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวัน และนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบม ติด1ใน 10 ผู้ได้รับรางวัล นายพิธาก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับตะวันและแบมอีกด้วย แต่หลังจากเกิดเรื่องป่วนขบวนเสด็จเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และกลายเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทย วันอาทิตย์ที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 นายพิธาให้นายกฤษดางนุจจรัตน์หรือทนายด่าง ทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนออกมาปฏิเสธว่า นายพิธาไม่ได้เป็นนายประกันตะวันทะลุวังนานแล้ว เพราะศาลพิจารณาเพิกถอนหมายขัง ไม่ต้องมีนายประกัน โดยอ้างว่าหลังจากนั้นศาลก็ไม่ได้ออกหมายขังตะวันอีก จึงถือว่าเป็นการปล่อยตัวชั่วคราวตลอดไป ไม่ต้องมีนายประกัน คำแก้ตัวอย่างนี้ใครได้ฟังก็ต้องเหวอ หลายคนถึงกับบอกว่า คนที่กล้าโกหกหน้าตายและออกมาพูดอย่างนี้ไม่ใช่สุภาพบุรุษ แต่จริงๆแล้วก็แค่คนเฮงซวยคนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เอาเถอะ วันนี้นายพิธากับพรรคก้าวไกลหรือทนายจะอ้างอะไรก็อ้างไป แต่พฤติการที่ผ่านมาของนายพิธาที่สนับสนุนการกระทำของกลุ่มทะลุวังปรากฏอยู่ชัดเจนจากหน้าสื่อทั้งข่าวและภาพถ่ายต่างๆ คุณพิธาอาจพูดเอาเท่ อยากปั่นให้เด็กรุ่นใหม่ฟังประทับใจ แต่ผมเตือนคุณอย่างว่า ปากพ่อแม่นั้นศักดิ์สิทธิ์มาก คุณพูดว่ามองตาตะวันแล้วเห็นลูกคุณอยู่ในนั้น ผมถามจริงๆว่า คุณอยากให้ลูกสาวคุณเป็นอย่างตะวันจริงหรือ หรือเป็นแค่วาทกรรมหลอกใช้ลูกคนอื่น เพื่อสนองเจตนารมณ์ทางการเมืองของคณะก้าวหน้าพรรคก้าวไกลเท่านั้น นายสนธิกล่าว ไม่นับที่ไปแปะสติกเกอร์ให้กับตะวันและแบมในช่องเห็นด้วยกับการยกเลิกม.112 แต่ต้องขอโทษที่จะต้องแก้ไขก่อนบนเวทีหาเสียงของพรรคก้าวไกล เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครแหลมฉบังจังหวัดชลบุรี ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีคนไปขุดจดหมายของนายพิธาที่เขียนด้วยลายมือถึงตะวันแบมเมื่อต้นปี 2566 ที่ผ่านมา โดยข้อความในจดหมายของนายพิธานั้นเป็นหลักฐานในการมัดตัวเองเข้ากับกลุ่มทะลุวังและขบวนการล้มเจ้าชัดๆเลย ผมยกตอนหนึ่งก็แล้วกัน คุณพิธาเขียนว่า ผมขอคารวะหัวจิตหัวใจความกล้าหาญของทั้งคู่มาก ผมเองละอายใจ ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า สังคมได้ลืมตาตื่นขึ้น เห็นถึงความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่เพราะผม เพราะพรรคก้าวไกล พวกเราทำน้อยเกินไป พวกคุณคือคนผลักดันสังคมมาถึงจุดนี้ ภารกิจในส่วนคุณสำเร็จแล้ว จากนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราและพรรคก้าวไกล เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยกัน และผมต้องการให้คุณอยู่ร่วมฉลองชัยชนะของประชาชนร่วมกับเราทุกคน นอกจากนี้ นายพิธาเขียนถึงเป้าหมายการยกเลิกมาตรา 112 ชัดเจนว่า ภารกิจในส่วนของคุณสมบูรณ์แล้ว จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะทำในส่วนของเรา ผมและพรรคก้าวไกลจะทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อผลักดันการยุติการใช้กฎหมาย 112 116 และกฎหมายอื่นๆ กดขี่ลิดรอนเสรีภาพของประชาชน เราจะทำเต็มที่ในสภา และผมเชื่อว่าจะมีคนอีกมาก ที่ถูกเรื่องราวของคุณผลักดันให้ออกมาสู้นอกสภา เราจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จด้วยกัน คุณพิธามาถึงขั้นนี้แล้ว คุณจะหน้าด้านปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับตะวันและแก๊งทะลุวัง ก็คงจะปัดความรับผิดชอบได้ยาก ประเด็นสำคัญที่สุด พฤติกรรมของนายพิธาทั้งหมดนี้ สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 ที่พบว่า นายพิธาและพรรคก้าวไกล มีพฤติการรณรงค์ให้มีการแก้ไขเพิ่มเติม หรือยกเลิกมาตรา 112 เข้าร่วมการชุมนุมกับกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เป็นนายประกันผู้ต้องหามาตรา 112 เคยแสดงความคิดเห็นทั้งให้แก้ไขและยกเลิกมาตรา 112 การจัดกิจกรรมทางการเมืองและสื่อสังคมออนไลน์หลายครั้ง ชัดไหมคุณพิธา ชัดไหมครับคุณธนาธร คุณปิยบุตร คุณต๋อมชัยธวัฒน์ พรรคก้าวไกลและคณะก้าวหน้า รวมถึงติ่งและคนที่เลือกพรรคก้าวไกลทั้งหลาย ส่วนตะวันทะลุวัง หลังจาก 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ตำรวจสน.ดินแดงเรียกนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์และนายณัฐนนท์ไพโรจน์ สองผู้ต้องหาคดีคุกคามขบวนเสด็จมาสอบปากคำและทราบข้อกล่าวหา แต่ทั้งสองคนไม่มา ให้ทนายความของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนมาขอเลื่อนอ้างว่าติดเรียน แต่ตำรวจเห็นว่าข้ออ้างไม่สมเหตุสมผล ก็เลยโดนออกหมายจับและถูกจับตัวไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันอังคารที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ศาลไม่ให้ประกันใช้มุกเก่าอดข้าวประท้วงไม่ยื่นประกันตัว วันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ภายหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางสาวทานตะวันหรือตะวัน นายณัฐนนท์หรือแฟรงค์ นักกิจกรรมทางการเมืองกลุ่มทะลุวัง ที่ก่อเหตุขับรถก่อกวนขบวนเสด็จบนทางด่วน และนายนพสินหรือสายน้ำ ซึ่งมีหมายจับคดีที่ไปมีส่วนสนับสนุนผู้ก่อเหตุพ่นสีกำแพงพระบรมมหาราชวัง ส่งฝากขังต่อศาลอาญา ซึ่งผู้ต้องหาทุกคนถูกคัดค้านประกันตัวจากพนักงานสอบสวน ด้วยเหตุผลเป็นคดีที่มีโทษสูง เกรงจะหลบหนี หรืออาจจะไปก่อเหตุในลักษณะเดิมซ้ำอีก ศาลใช้เวลาพิจารณาคำร้องฝากขัง และคำร้องขอประกันตัวของผู้ต้องหาทั้ง3คนเกือบทั้งวัน ก็อนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหามีกำหนด 12 วัน และไม่ให้ปล่อยตัวชั่วคราวตะวันและแฟรงค์ โดยศาลให้เหตุผลว่า ความผิดที่กระทำลงไปมีโทษร้ายแรง มีอัตราโทษสูง พฤติการก่อเหตุไม่ยำเกรงต่อกฎหมายทำให้เกิดความเสียหาย ที่สำคัญคือหากให้ประกันตัวออกไป ก็อาจจะไปทำอะไรให้เกิดความไม่เรียบร้อย และเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวน หลังจากศาลมีคำสั่ง เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปควบคุมไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนสายน้ำศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว มีเงื่อนไขว่าห้ามไปกระทำการในลักษณะก่อให้เกิดความวุ่นวาย หรือก่อเหตุซ้ำแบบเดิมอีก ด้านนายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนบอกว่า ทั้งตะวันและแฟรงค์ตั้งใจจะไม่ขอยื่นประกันตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ที่ยื่นก็เพราะทั้งเพื่อนผู้ต้องหาและญาติญาติขอให้ยื่น หลังจากนี้ก็จะคุยกันอีกครั้งว่า จะให้ยื่นประกันตัวอีกหรือไม่ และจะอุทธรณ์คำสั่งศาลหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ตะวันและแฟรงค์ได้เขียนจดหมายด้วยลายมือ ยืนยันจะต่อสู้ด้วยกระบวนการทางกฎหมาย และจะกลับไปอดข้าวประท้วงอีกครั้ง โดยจะไม่ยื่นประกันตัว ทั้งนี้เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เฟซบุ๊กตะวันแทนตะวัน ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความเรื่องจดหมายจากตะวัน ระบุข้อความว่า นี่คือคำตอบที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ให้กับหนู แต่หนูยืนยันที่จะสู้ต่อไป การก้าวขาเข้าเรือนจำเราไม่เหลืออะไร นอกจากร่างกายที่มีไว้ต่อสู้ หนูจะใช้ร่างกายและจิตวิญญาณที่เหลือสู้ต่อไป หนูและแฟรงค์จะอดอาหารและน้ำประท้วงเพื่อ3ข้อเรียกร้อง โดยจะไม่ยื่นประกันตัว 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ต้องไม่มีใครติดคุกเพราะเห็นต่างอีก 3. ประเทศไทยไม่ควรได้เป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน ทานตะวัน ตัวตุลานนท์ ผบ.ตร.ความรู้สึกช้า เรื่องแก๊งทะลุวังนี้ รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเคยเปิดเผยฉีกหน้ากากแบบหมดเปลือกไปแล้วตั้งแต่หลายเดือนก่อน เมื่อครั้งเกิดกรณีของบุ้งทะลุวังน้องหยก กับโรงเรียนเตรียมพัฒน์ขึ้น เมื่อรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ EP 195 ตอนหยกเท่ากับเหยื่อ ผลิตผลของก้าวไกล ออกอากาศเมื่อวันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน 2566 และยังมีตอนต่ออีกหลายตอนถัดมา ซึ่งพฤติกรรมของแก๊งนี้คุกคามกล่าวโกหก ให้ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ และสมาชิกราชวงศ์จักรีแทบจะทุกพระองค์มานานแล้ว งานนี้ผมต้องถามไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ที่เพิ่งออกมา take action หลังจากเข้าพบนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลังจากเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงแล้ว จนประชาชนกลุ่มที่รักสถาบันอย่างคปปส.เขาทนไม่ไหวต้องออกไปลงไม้ลงมือเอง จนเกือบเกิดเหตุความรุนแรง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกว่าขอเวลารวบรวมหลักฐานทั้งที่เรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 เกือบสัปดาห์หนึ่งแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะไม่ทราบเรื่อง แต่กลับเงียบสนิทเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจำได้หรือเปล่าว่า ก่อนจะขึ้นมาดำรงตำแหน่ง ท่านพูดเสมอว่า ต้องการเข้ามาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญเพื่อปกป้องสถาบันกษัตริย์ แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้น ปัญหาของแก๊งทะลุวังกับแนวร่วมและเครือข่ายล้มเจ้า ที่เชื่อมโยงไปถึงพรรคก้าวไกล และคณะก้าวหน้านั้น ทางบชน.ทีมงานของพลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเขาเก็บข้อมูลมานานแล้ว มีข้อมูลอย่างละเอียดยิบครบหมดแล้ว ขึ้นอยู่ว่าเขาจะได้รับไฟเขียวจากผบ.ตร.อย่างไรเมื่อไหร่ เพราะคดีนี้เป็นคดีนโยบาย ไหนบอกว่าจะออกมาปกป้อง เจตนาและการกระทำนั้นไม่ตรงปกเลย ท่านผบ.ตร.ท่านบอกว่าจะออกมาปกป้อง แต่ถึงตอนนี้ท่านใส่เกียร์ว่าง ท่านเกียร์ว่างจริงๆ และเกียร์ว่างหลายๆเรื่องด้วย อย่าช้านะครับ ท่านเหลือเวลาน้อยลง อย่าให้ท่านเกษียณอายุไปด้วยฉายาที่ว่าเป็นผบ.ตร.ที่โหลยโถ้ยที่สุดคนหนึ่ง นายสนธิกล่าวในที่สุด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 91 853 4455 ส่งทั่วประเทศ